ໃຫຍ່ ໃຫຍ່ຂະໜາด ซุปเปอร์มาร์เก็ตโชคทวี ตอนนี้บ่าวแมนไชกำลังอยู่ที่เขตบ้านโนนค้อ มื้อนี้ก็ได้กายมาทางนี้ก็เลยสิพาทุกคนมาเบิ่งซุปเปอร์มาร์เก็ตแบรนด์ลาวที่ว่ากำลังขยายสาขาออกเรื่อยๆเนาะ ก็คือซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านสะดวกซื้อของโชคทวีทุกคน ซึ่งว่าโชคทวีบ่าวแมนไชก็ได้เห็นการขยายสาขากันหลายๆสาขาแหละทุกคน นี่เนาะ นี่ก็สิเป็นบรรยากาศอยู่ในเขตบ้านโนนค้อ ทางหน้าก็สิเป็นตึกที่ว่ากำลังก่อสร้าง ถือว่ามีการก่อสร้างด้นแหละ แต่ว่าหยุดชะงักเนาะ บ่าวแมนไชเห็นการก่อสร้างด้นเติบแหละ แต่ว่าบ่ทันเสร็จ และนี่ก็สิเป็นทางหน้าของโชคทวีสาขาใหม่ทุกคน เดี๋ยวเราสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งสินค้าเนาะ แล้วก็เข้าไปซื้อบางอย่างที่บ่าวแมนไชอยากได้มื้อนี้ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันทุกคน เนาะทุกคน นี่ก็เป็นโชคทวี นี่ก็เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตโชคทวีสาขาใหม่ที่ว่ากำลังเปิด กำลังเปิดเดือนนี่แหละทุกคน กำลังเปิดใหม่เนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่ง ถือว่าใหญ่เนาะ เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเลย บ่ฮู้ทางเข้าทางใด สบายดีกันอีกเทื่อหนึ่งทุกคน สำหรับโชคทวีนี่บ่าวแมนไชก็เห็นหลายสาขาแหละเนาะที่ว่าเปิดอยู่ Vientiane ถือว่าใหญ่ทุกคน เดี๋ยวเรามาเบิ่งสาขานี้เนาะ โอ้ ถือว่าสะอาดเกลี้ยงงามตาขนาดทุกคน มีสินค้าหลากหลายอย่างเลยเนาะ สมกับเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต มีทุกอย่างเลย ว่าสิน สินค้าหลายขนาด นี่ก็ถือว่าเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตแบรนด์ลาวเนาะ โชคทวี มีเครื่องเล่นเด็กน้อย มีเครื่องใช้สอยทุกอย่างเลย นี่ก็สิเป็นสาขาโนนค้อทุกคน บ่าวแมนไชก็บ่ค่อยได้เข้าใช้บริการปานใดเนาะสำหรับซุปเปอร์ซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่ ก็ถือว่าเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตน้องใหม่ที่ว่ากำลังเปิดได้ประมาณสองปีนี่แหละทุกคน จากที่บ่าวแมนไชเห็นเนาะ แต่ว่าก็เริ่มมีหลายสาขาแล้วเนาะ อยู่นครหลวง vientiane นี่บ่าวแมนไชเห็นก็อยู่ที่วังทราย แล้วก็อยู่ที่โรงหมอร้อยห้าสิบเตียงเนาะ แล้วก็อยู่ห้วยหงส์ จากที่ว่าบ่าวแมนไชได้เห็นโชคทวีนี่ก็ประมาณหกเจ็ดสาขานี่เนาะ แต่ว่าแต่ละสาขานี่ก็ถือว่าเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ว่ามีแต่ใหญ่ๆเลยเนาะ สินค้ามีหลากหลายขนาด ถือว่าอยู่ vientiane นี่ก็มีซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ว่าเกิดขึ้นหลายแบรนด์ทุกคน แล้วก็มีอีกหลายแบรนด์จากต่างประเทศที่ว่าเข้ามาเปิดเนาะ แต่ว่าคนลาวส่วนใหญ่ก็ยังมักเข้าตลาดสดเนาะ เพราะว่าราคาอยู่ที่ตลาดสดจะราคาถูกกว่า แล้วก็สามารถต่อรองราคาได้เนาะ ถ้าซื้อหลายอย่าง แต่ว่าถ้าเข้ามาในซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านสะดวกซื้อนี่ก็คือราคาใดก็ราคานั้นเลยเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาทางนี้เนาะทุกคน ก็เลยพาทุกคนมาเบิ่งเลย เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตอีกแบรนด์หนึ่งเนาะที่ว่ากำลังขยายสาขาเรียนติดๆเลยอยู่ในลาวตอนนี้ ก็มีทั้งสินค้าลาวเนาะที่ว่าเขามาขาย เป็นยาพื้นเมือง เป็นสินค้าแบรนด์ลาวที่ว่าผลิตนำเข้ามาขายก็มีเนาะ บ่ว่าสิเป็นกาแฟ หลากหลายอย่างสินค้าครบเลย บ่ว่าสิเป็นอุปกรณ์เลี้ยงเด็ก <laughs> ว้าวทุกคน ทางด้านนี้เป็น ทางด้านนี้เป็นโซนผักหมากไม้เนาะ ถือว่ามีหลายอย่างเลย ก็มีผักออร์แกนิกนำ หัวละ สี่พัน กีบ ถือว่าสินค้าครบชุดเลยทุกคนอยู่ในนี้เนาะ เพราะว่าแต่ละสาขาก็เป็นสาขาที่ว่าใหญ่ ฟังจากชื่อโชคทวีนี่ก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นแบรนด์ลาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ สำหรับโชคทวีซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่ นี่ก็สินค้าประเภทน้ำ ก็สิมีสินค้าไทยหลายเนาะ ทุกๆซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ในลาวนี่ก็สิมีสินค้าไทยค่อนข้างว่าเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่ว่านำเข้ามาขายนี่ทุกคน เพราะว่าถ้าเป็นสินค้าที่ว่ามีติดคำว่าไทยเนาะหรือว่า Made in Thailand นี่ถือว่าคนลาวจะรู้สึกมั่นใจกับคุณภาพและความปลอดภัย แล้วก็เฮ็ดให้หลายๆคนจะเลือกใช้เนาะ คือความมั่นใจทางด้านคุณภาพและก็ความปลอดภัยสำหรับสินค้าแบรนด์ไทยเนาะทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศทุกคนอยู่ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตโชคทวี มีสินค้าหลากหลายอย่างเลยแป้งนัว อายิโนะโมะโต๊ะ นี่เนาะเราสังเกตเห็นสิมีแต่เครื่องสินค้า นับตั้งแต่ของกินของใช้จำพวกอันเป็นโฟมล้างหน้าอยู่โซนใด
ก่อนโฟมล้างหน้า
อ๋อ
อยู่ทางอ้ายขึ้นไปโซนนี้เลย
โอ้
เลี้ยวไปทางซ้าย
โดยๆขอบใจ
ขึ้นไปรับภาษา
เป็นโซนเครื่องความสวยความงามอยู่ฝั่งนี้ เป็นโฟมล้างหน้า ครบเลยทุกคน สำหรับซุปเปอร์มาร์เก็ตโชคทวี บ่อนจอดรถก็กว้างขวาง เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตแบรนด์ลาวที่ว่านำสินค้าไทยเข้ามาขาย ถือว่าหลายที่สุดเลยทุกคน ตัวนี้เนาะบ่าวแมนไช <laughs> มักซื้อใช้ อ่าทุกคนและ และสำหรับในคลิปนี้เนาะก็สิมีอยู่ประมาณนี้ทุกคนสำหรับการพามาเบิ่งซุปเปอร์มาร์เก็ตแบรนด์ลาวในมื้อนี้ก็คือโชคทวีเนาะ ถ้าผู้ใดที่ว่ามักหรือว่าอยากสนับสนุนก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเนาะ และตอนนี้บ่าวแมนไชก็สิพาเบิ่งอีกหน่อยหนึ่งเนาะและก็สิกล่าวคำลาเลยทุกคน
แปดพันกีบ
บ่ใส่ถุงก็ได้
โดยมีบัตรสมาชิกบ่
บ่ตัวนี้มีบัตรสมาชิกอันแบบแบบได้สะสมแต้มบ่
โดยแม่น
อ๋อ
สะสมแต้มแลกของรางวัล
อ๋อขอบใจ
จ้ะ
ทางหน้าก็มีร้านอาหารนำเนาะทุกคน ป้าทางหน้าเป็นเดินจอดรถที่ว่ากว้างเลยเนาะ เป็นแบบห้างเลยทุกคน ใหญ่ ใหญ่ขนาดซุปเปอร์มาร์เก็ตโชคทวี โชคทวีซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะทุกคน และตอนนี้บ่าวแมนไชก็สิลาไปส่ำนี้เนาะทุกคน บ๊ายบายกับคลิปนี้